หมูกับหมูพันก็เหมือนกันเลย
ทำไมอ่ะ แล้วอยู่เข้ามาในเฟซไอทำไมอ่ะ
จะเอาของตัวเองมันค้างมันค้าง พี่นุ้ยต้องทำยังไง
หืม
น้องถามเดี๋ยวให้พี่นุ้ยโทรกลับ
ไม่รู้
จ้ะ
เอางี้เอางี้
ก็ log out ดิ
เกมทายชื่อเพลงก็ได้อะ โอเคไหม เอาเพลงอะไรดีอะจะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย ร้องอะ
ไม่เป็นไรเรารวยจ่ายได้อยู่แล้ว
โอ้ใครต้องบอกใครนะ อ่า
ภาษา
อ่าเพลงอี ร้องเพลงเฮ้ยคนอยากให้ร้องเพลงอ่ะเสียงไม่ดี
เสียงเพราะ
ดอกไม้เคยเซ็นมอบอำนาจ แล้วก็ให้เอกสารคุณทวีไปใช่ไหม
หูเน็ต แป๊บนึงนะคะได้แล้วค่ะเกม
แกบอกว่า จะเปิดบัญชีจ่ายเงินเดือนให้
เอาอะไรจะไม่เพลงหรือจะอะไรอ่ะเอาอะไรอ่ะ
แต่ก็ไม่คิดว่าจะ
อาหารคืออะไรอ่ะ
เอาหารก่อนนะ
เอา
ลองดูดิ
แล้วทำไง หันจอไปทางเพื่อน
แล้วไง
3 2 1
ฉันจะไปที่ธนาคาร แต่ฉันจะไปกับคุณวาริศ
ใบดิ
ถ้าคุณอยากจะไปก็
เอางี้เอางี้เอางี้ มา คิมจะเล่นใบคำนะคะ อันนี้ นี่ พี่ส้มบอกคาเฟ่ พี่ส้มมา
เจนเจน
นี่นะเจน เจนแล้วก็ Your signal is weak อีกแล้วอ่ะ ไม่รู้ไหมอันนี้ นี่นะ เจน ใครทายถูก คิมให้จุ๊บเลย อ่ะ นี่นี่ นี่นะ นี่ เจน
มีเวลาด้วยนะจับเวลา
มีคนบอกว่าคอถูกแล้วค่ะถูกแล้วแล้วก็เจนอะ แล้วก็
มีคนตอบแล้ว
คอหมูย่างได้ถูกแล้วค่ะคุณพริมราช ภูสวัสดิ์
ติดต่อเจน
เย
แล้วของรางวัลกับเจน
้ ไปรับของรางวัลกับ คอหมูย่างเจนนะคะ อ่ะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ คอหมูย่างไม่ทันแล้วฮะคุณ อ่ะคำใบ้ต่อไปนะคะ
ให้ 60 วินะ
คือพยานที่ไม่มีลมหายใจ
ยากอ่ะ
ไม่เห็นยากเลย
ยังไงอ่ะ ยังไงอ่ะ คิมแพ้อะไร
เขาจะรู้ว่า
จะมีใครรู้ไหม คิมแพ้อะไร
อาหารทะเล
คิม <laughs> พี่ก็จะบอกเลว ให้ทายว่าคิมแพ้อะไรก่อนแล้วก็เอาไป เหมือนเดิม มันนับไม่เหมือนเดิมอ่ะ ไม่เอามันเหมือนเดิมอ่ะเอางี้เปลี่ยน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 ลบล้างลบลบ
มึงต้องรอเลย
พี่ส้ม
นุ้ย
นี่ไม่ได้ต่อสัญญาณ Wi-Fi เหรอ
ใครก็ได้ช่วยทีลองถามนี้หาวิธีให้หน่อยเจนออกจากไอ้นี้ไม่ได้อะแอดมิน ถามคนนี้ใครดี
ไม่เอาเกมก่อนจะเล่นก่อน ไม่เอาไม่เอาไอ้อะไอ้กันยากไป อุ้ยมีคนไทยถูกด้วยอ่ะกุ้งใช่เมื่อกี้ที่จะให้อันนี้เดาก็คือกุ้งเผา กุ้งเผา
คิดว่าออก แล้วเข้าใหม่ แล้วเล่นเป็นหมวดอื่นดีกว่า
แต่เราก็อันนี้ได้เลยนะ เอาอะไรดีอ่ะ
เอาเป็นเพลงแล้วกัน
มีสุภาษิตไทยไหม
ผมว่าเราคงจะมากันถูก
สุภาษิตไทย
ที่เหลือก็อยู่แค่ว่า จะไปตามหา
คิมไม่ได้แพ้ผีเสื้อ คิมแพ
ล้องดูดิใบ้เพลง
คิมกลัว
ศิลปินไทยได้ไหม อือหือยากอ่ะ
อุ้ยไม่รู้จัก อืม <coughs> แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ไม่เป็นไรค่ะ ถึงมันจะหนีรอดไปได้ แต่มันก็คงไม่กล้าโผล่หัวออกมาแน่ๆ หลักฐาน มัดตัวมันแน่นขนาดไหน
สวยมากนะคะ
โทรศัพท์พี่ส้มหรืออะไร ไหนขอดูหน่อย
แค่นี้ก่อนนะคะ
ว่าไม่มีอะไร
ขอบคุณมากเลยนะคะที่โทรมาบอกเรื่อง
เพลงเหรอ
มันยากอะ
คุณทวี
พี่สืบรู้เรื่องคุณทวีแล้วเหรอครับ
ใช่จ้ะ เขาไม่น่าอายุสั้นแล้วก็จากเราไปแบบนี้เลยนะ
นุ้ย โทรหาเจนเลยดิ
นุ้ยทำไม่เป็น
ก็ให้มัน double click แล้วก็ออกจากอันนั้นแล้วค่อยเข้าใหม่
คุณทวีเป็นอะไร
มีคนพบศพคุณทวี ครับคุณแม่
double click อะไร
ปิดหน้าต่างให้หมดอ่ะ
แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นด้วยนะครับ คุณชาญเจ้าของบริษัทสอน
โอ๊ยหาไม่เจออะ
ที่มีก็หายตัวไปอีกคน
แอนอยู่
วันนี้ป้าทานอะไร
ผมว่าเรื่องเนี้ย
โทรสั่งสิ
นับวันยิ่งชัดเจน
ฟาสต์ฟู้ด
ว่ามีคนพยายามจะใส่ร้ายดอกไม้
ฟาสต์ฟู้ด วันนี้ป้าทานอะไร อาหารใต้เหรอ อาหารจีน
เอาแต่อาหารนะเออเอาขนมไทย
ขนมไทยเหรอ ขนมไทยเหรอ อ้าวนี่มันต้องซื้ออะ ไม่เอาละ ทำไมคนออกไปแล้วอ่ะ
เพราะเราคุยกันไม่รู้เรื่อง
แกลองงานฉันดูสิ
เพราะว่าคิมพูดไม่รู้เรื่องเหรอ เพราะว่าคิมไม่มีของจะมาขายใช่ไหมล่ะ
ไม่ต้องช่วยแม่หรอก
ลองดูดิ
ไปพักผ่อนให้ลูกก่อนนะ
เพลงแกมมี่
หนูไม่ได้เหนื่อยเพราะช่วยแม่นะจ๊ะ
ไม่เอาอ่ะ
ที่ลูกเหนื่อย ลูกจะต้องเจออะไรมาบ้าง
และตอนนี้พี่แอนก็ยังประชุมไม่เสร็จ และพี่แอนก็ยังทิ้งคิมให้อยู่คนเดียว
ไม่คนเดียวแล้วส่งมาสมุนมาสอง
แล้วก็ส่งสมุดมาสองคน
ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่าทำไมลูกสาวแม่ค้าขายดอกไม้ธรรมดาธรรมดาอย่างฉันต้องมาเจอเรื่องแบบนี้
ข้อนี้
เสียงพี่แอนไอมา
พี่นุ้ยอะแหละทำให้พี่แอนติดหวัดเลยอะพี่แอนป่วยเลย ไลฟ์แล้วคุยกันหน่อย ก็ไม่รู้จะคุยอะไร เหงาอ่ะ ก็เลยอยากให้คนอื่นชวนเราคุยบ้าง ไม่ใช่เราชวน ทุกคนคุย
ถามมาแบบไม่ใช่คำถามเดิมๆ
อืม
อาจจะมีอันละ
ใช่ที่นี่ก็ฝนตกหนักมากค่ะ
หลด สุภาษิตไทยจะใบ้ได้ไหม
อะไรอ่ะ
โหลดอยู่
อ่ะเดี๋ยวไปละ
อืม
ฝนหยุดยัง
ไม่มีใคร
อ่ะ
อ่ะ
ถามมา
พี่ส้มฝนหยุดยัง
คืออะไรอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ
ไม่ ไม่เข้าใจ
สุภาษิตมันยาก
รำไม่ดีโทษ ปี่โทษกลอง
อืม
แปลว่าอะไรอ่ะ
ลองถามเลย
รำไม่ดีโทษปี่โทษกลอง
นะ ไม่อะไร
ทำคุณบูชาโทษอันนี้เข้าใจแบบ ทำอะไรให้ดีๆให้แล้วก็
จะกลับบ้านยังไงอ่ะ
คนไม่เห็นนะ อันนี้ เจนค่ะ
เจนส่งอันนี้มาให้
ไปแล้วดีกว่า
อ่ะ
ไปแล้วดีกว่า ไปแล้วดีกว่า
อ่านไม่ออกอีก
ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย ไปกวนพี่แอนห้องนู้นแล้ว บ๊ายบาย
คุณแก้ว